สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่บนถ้ำนาคานะครับ ตอนนี้ก็ลงบันไดจากจุดขอพรนะครับ เราจะไปต่อที่เจดีย์หลวงปู่เสาและหลวงปู่วังนะครับ บันไดค่อนข้างชันมากนะครับ จุดนี้ ไปเลยครับ ตอนนี้ก็เดินมาแล้วครับ ทางก็จะประมาณนี้ครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ฝนเพิ่งตกจุด ทางค่อนข้างจะเดินง่ายนะครับ บอกได้เลยว่าอยู่ข้างบนนี้สวยงามมาก ใครที่ได้มาเที่ยวเยี่ยมชมนะครับ ถูกใจแน่นอนครับสำหรับถ้ำนาคา วันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปเจดีย์หลวงปู่เสานะครับ ข้างทางก็จะมีวิวสวยๆให้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมามากมายนะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่สวยดี จากจุดที่เราเดินมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับ จากจุดที่เราลงบันไดเมื่อกี้ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ เจดีย์หลวงปู่เสานะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่หน้าผานะครับ หน้าผาใจขาดครับ ความสวยงามครับ สวยงามมากนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวิวบึงโขงหลงนะครับ อยู่ที่หน้าผาใจขาดนะครับ หลังจากไปหลวงปู่เสามาแล้ว เราก็มาขึ้นที่เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดสวรรค์นะครับ ขึ้นไปแล้วเราก็ลงนะครับ บันไดขึ้นทางขึ้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ชมบรรยากาศชมวิวสวยๆนะครับ ทางลงทางขึ้นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ทางบันไดสวรรค์ครับ ไปต่อที่ธรรมชาติกับทางลงถ้ำหลวงปู่วังนะครับ หลังจากลงถ้ำหลวงปู่วังแล้วเราก็มาวิ่งน้ำตกต่อนะครับ น้ำตกตาดวิมานทิพย์ ตอนนี้อยู่ชั้นเจ็ดนะครับ ชมวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆของน้ำตกชั้นเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นหกแล้ว แล้วก็มีภาพสวยๆมาให้ชมนะครับ ที่น้ำตกชั้นเจ็ดนะครับ น้ำตกตาดวิมานทิพย์สวยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ สวัสดีครับ